กำลังรอเข้าคิวจะลงเรือ
เดี๋ยวคืนนี้จะส่งไปร้องเพลงนะเนี่ย
อ๋อตอนเพลงเพลงอะไรครับ
อะไรนะ
เสียงไม่มี คณะเรานะฮะ โปรดฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเรือเนี้ยลำหนึ่งนั่งได้ยี่สิบคนเราไปสองลำนะฮะ เรือเนี้ยก็คือว่าจะส่งเราไปกลับมาที่นี่เหมือนเดิมนะฮะเราอยู่บนเรือเฉยๆนะก็คือว่าไม่ต้องออกจากเรือนะครับ แล้วออกจากเรือก็จะลงน้ำนะครับ
ล่องเรือในถ้ำ คนมารอคิวกันเยอะแยะ เชิญมานั่งใน
เลยมาเลย
สองคนสองคน
หน้าไหม โดนหน้า
แม่จะอยู่กับแม่
ให้นั่งสามคนสี่คน
สี่ค่ะ มันพอดี น้องไปนั่งเลย ใกล้แม่ ไม่ต้องให้เราไป
กำลังล่องเรือ
给几个人啊？
มันมีแต่
น้องไทย
ที่คุณหมิงมันก็ล่องยาวนะคุณหมิงอ่ะทำนั้นอะไรใหญ่ล่องยาว
มีตากล้อง
ที่เอาอายุยืนเลย แล้ว
ความสุขความมีความสุข
ไม่ใช่ความสุขมีมีเต็มที่เลยห้าวันกว่าไป
ความสุข
เขาแค่เป็นร้อยร้อยปีก็ยังไม่ตาย
เจ็บป่วย
ก็ไม่เป็นไร
ร้อยปีก็ได้ให้มีความสุขนะ
ร้อยปีก็ไม่เป็นไร
อ๋อน้องน้องค่ะ ไม่ใช่น้องอ่ะหลานนะ
ของเราไม่มีมั้ยนะ เนี่ยฟังแกแต่ว่าร้องเพลง <laughs> แกมีความสุข
นี่หรอ
โอ้โหซับซ้อนเนี่ย
อ๋อ เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเซียน เป็นเซียนเห็นไหมเนี่ย เซียน
นะ
หน้าเหมือนเป็นเซียน
จินตนาการนะ
สวย
มองไปนะครับครับ
เนี่ย
มันนะ
พ่อดู
อ้าว ไม่น่าคนจะมา
พ่นน้ำใส่ โอ้โหนู่นสูงขึ้นไปนู่นเลยนะ
สวยนะมองสูงขึ้นไป
อ่า
แรงบนความสูงนะเรา อันนี้จินตนาการอะไรก้อนนี้ลอง
ในงานมีปราสาทสองอันนะ
อ่าพลาดเลยว่า
เนี่ย
จินตนาการเลยนะ
อ่า
นี่เดี๋ยวจำจำไม่ได้เดี๋ยวไปทำสวนหลังบ้านหน้าบ้านเรา
หรือก็ขุดใต้ดินดิ
ไม่มันไม่ลงมา ไม่ได้ไม่ลงมา บอกแล้วเขาไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องไม่อธิบายให้ฟัง
เออสมหวังไม่ได้มาจะได้นะ
จับเกม
ไอ้สมหวังมันรอใครที่น่าจะมากับเรา
อีกชุดหนึ่งไง
อ๋อ
ไม่หรอกเขายืนรอรับเราเขาไม่มา
ไม่มีใครมาเอา
หูหูล้างเลย
ไม่ต้องมา
เช้า
เฮ้ยบนนู่นโอ้โหขึ้น
เขาติดสปอตไลท์
ขึ้นบนโอ้โห แสงออกมาไหนอ่ะอาทิตย์เหรอ
สปอตไลท์อยู่นั่นน่ะฉายไปแล้ว
มันทะลุขึ้นมาเนี่ย
ไฟแสงไฟ
แสงไฟนะ
โอ้โหสุดยอดเลย
สวยนะสุดยอดเลยนะเนี่ย
โอ้ ย
นะ
น่าดู
นั้นมองขึ้นไป
อ่า
มองขึ้นไปสูงนี่มองเหมือนท้องฟ้าเห็นไหมมีเมฆเบิกเห็นไหมเออ
ไม่เหรอจินตนาการให้ดีดิ
ได้เห็นไหมนั่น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 เห็นใช่ไหม
อ่า
นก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 อินทรีนั่นนั่นนกข้างบนกำลังบินอยู่
ใช่เหรอ
เออกำลังบินอยู่นั่นไงนกอินทรี เอาไอ้หาผสมพันธุ์กันเถอะ
เออแป๊บเดียวเดี๋ยวจะมีลูกแล้วนะ
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เลยไม่บินเลย
เนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นปราสาทนะคะคือว่าน้ำหยดลงมา
เนี่ยนะ
อ่านี่รู้นี่
ต่อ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 ไปถึง
เห็นไหม
อ้าวแล้วใครไปยืนอยู่ตรงโน้นแล้วน่ะต่ออกอยู่น่ะ
เออ
เห็นไหม เหมือนท้องฟ้าจะตรงเนี้ยเหมือนเหมือนเมฆเลยนั่นเนี่ย
เนี่ยน่ะเหมือนเหมือนยังมีเกาะออกเลย
จะไปไหนไหนได้ไปข้อดูข้างในเป็นแกนเหล็ก
พอกกินไว้เนี่ย
เออเออ
ไม่แน่คนจีนมันทำได้
เฮ้ยเก่งนะโอ้โหยอมรับแกเหล็กกั้นทำสลักไว้สวย
โน่นนะพ่อเหมือนท้องฟ้าเลยนะโน่นนะ
มันเข้าใจทำนะลาวนะ
โดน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 
พ่อ มองไปข้าง
โอ้โหตรงนี้
เหมือน
หน้าเหมือนท้องฟ้า
ยังดีอ่ะ
เหมือนเหมือนจะสว่างแล้วโน่นเห็นไหม
เลย
เออมันสว่างด้วยแต่ว่าฟ้าสางแล้วฟ้าสางแล้ว
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
มันสีชมพู
เสียงนกเสียงนกไม่ได้ร้องเลย เฮ้ยแต่มันจินตนาการมันคือดีนะมีนกมีไก่โอ้โห
นี่ เสียงเสียงนกตรงนัดตู้
ไก่เคยร้องกันเตี้ยวเลย
พี่โต้เขาขันทุกวันเลยไปเดินพุทธมณฑล
เออ เสียงนกตรงนัดตู้ถ้าเสียงปลานะแต๋ว แต๋วถ้าเสียงปลาจัง
เสียงปลาร้องเหรอ
เออเสียงปลา
อ่า
อันนี้ก็เหมาลำได้แล้วงานไม่พักกัน
แต่เมานี้คนเหลือเชื่ออ้าว
โหไงพ่อ
อันนี้เป็นโปร่งเนี่ยอันนี้โปร่ง
ไม่โปร่ง
เหรอ
ฮะข้ามเหรอ
ไม่โปร่ง
อ้าวผมนึกว่า
โปร่งที่ไหน
เห็นท้องฟ้า
อ๋อนึกว่าท้องฟ้าเลย
<laughs> เหมือนท้องฟ้าเลย
น่ะฝนตกด้วยนะเห็นไหม น้ำดังแรง
โอ้ดูแคบอยู่นะ
ฝนตกข้างนอก ฝนตกข้างนอกเหรอลูกอ๋อ
เฮ้ยฝนตกเลย เฮ้ยตรงนี้มันแปลกเลย
น้ำตกแน่เลย
ตรงนี้สวยนะ เออ โอ้โห มันไปแยกให้หล่นมาป่ะเนี่ย ใครขึ้นไปแยก
เนี่ยดูดูดู สีนะ สะท้อน เนี่ยเขียวนี่ไงไฟเขียวแดง
มีแต่เป็น นี่บ้านเราหลังคาบานเลย
อ้าวโถคาบานเลยบานนี้
เขียวแดงก็บ้านฝาขาว
เดี๋ยวไปเล่าให้ป้าฟังสนุกไหมลูก สนุกไหมคะ
ในเมืองไทยถ้ำล่องเรืออย่างนี้ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
มีแต่ถ้ำคนลงไปล่อง
ที่เนี่ย
อ่า
สวยที่สุด
ใช่
ว่าไงคะ
ดูในเน็ตที่เนี่ย
อืมฟังได้ค่ะได้
นั่นน่ะมานั่นสีซอ ยังไงชักซออยู่นะ
เออเนี่ยยืนนะอ่าตีซอเนี่ยตุ๊กตานะ จินตนาการเอาเองนะเนี่ย
นี่ไงพี่
นี่งานตรงนี้นี่ไง
ต้องมองทางนู้นมา
ต้องมองตรงนู้นมา
โอ้เนี่ยดูดิ
เออนี่เป็นถ้ำอะไรนะ
นี่เออ
เนี่ยเขาหวยได้นะเออบอกเลย ต่อไปถูกแน่
ถ่ายอันนี้ใช่ไหม อันนี้ป่ะ ถ่ายเองไม่ได้อันนี้ป่ะ อ๋อบางทีก็เอาไปขึ้นไง
นี่ไงเนี่ย ขอหวยได้
ที่ไฟเหลือง แดงก็เลยสวยไง
นี่ถ้าปล่อยให้คนขึ้นเราคงไปขัดกันน่าดูเลย
ของใครก็น่าดู
แปลก
ไอ้เด็กไฟมันวิ่งรับตัด
เจอ ข้างบนเป็นอะไรเหมือนเรา
มันเออเป็นเราอะไรเงี้ย กั้นนะเหมือนอะไรกั้น
อ่า
ในถ้ำมั้งที่เดินมาชี้ป่ะ
เฮ้ยอ๋อ เออสะพานนะ
ที่ก็อยู่ในถ้ำ
อันนี้ก็เอ้ยอันนี้ก็เหมือนเมฆนะนี่นี่มองให้ดีเหมือนเมฆนะ
เออมันนี่
ไฟมันส่องแสงตัด
ไฟแสงเข้าไปเลยมันเมฆ
สะพานสะพานที่ไป
แสดงต้องมีที่นี่
ระวังกล้องตกน้ำนะลูก
ไม่ตกแม่หนูถืออยู่
แม่หนูถืออยู่
แม่ถืออยู่
โอ้โอ้พอแล้วลูก
มองไม่เห็นอะไร
คนเดินอยู่ตรงนี้คนเดินเนี่ย
คนก็เดินอยู่นะ
มีคนเดินเห็นไหม
อุ้ยเห็น
เออเดินเนี่ย เออมีคนเดินนี่ขึ้นเลยมั้ยป๋าสองคน เดี๋ยวนี้น้ำหยดแล้วนะ เดี๋ยวน้ำหยดแน่เนี่ย
แต่ที่เป็นเสาตั้งๆไม่แน่ใจ
อ่าอันนี้อันนี้อาจจะแน่ใจ หักแล้วนี่ไง นั่นน่ะ
เขาบอกเราไม่ต้องเราไม่ต้องขึ้นที่ไหนไปขึ้นที่เก่าเลย
ที่เดิม
ขึ้
นลงที่เดิมค่ะ
เออนี่ก็สวยนะเนี่ยลอยมา
นี่มาม่าไม่ติดมือมาม่าเลย
ก็ตาดอเหรอ เบื้องข้างหน้าสวย
ถ่ายมาม่า
ไม่เกินดิเดี๋ยวไปนั่ง
สุดแล้วเนี่ย
สิ้นสุดระยะการล่องเรือ
ไม่ขึ้นใช่ไหม
เราไม่ขึ้นเขาบอกให้เรากลับไปเหมือนเดิม
หมายถึงว่าเขาบอกว่าไม่ต้อง
โดนหลอกแล้ว
หลอกแล้วเราไม่ขึ้น ขึ้นไปจะเสียเงิน
เขาไม่ได้ขายของนะพี่มันเป็นหิน
ฮะ
เขาไม่ได้ขายของเป็นหิน ไม่ใช่ร้านขายของ
ที่ขึ้นเดินไปเมื่อกี้เนี่ยเดินสะพาน
อ๋อที่เดินสะพานไงเหรอ
เออน่าควรจะใช่
ใครอยากขึ้นนะนะ
ตัดเดินสะพาน
มีหลายชั้นแล้ว
เดี๋ยวคนคนแล้วโดนเรียนติดนะ
เฮ้ยเริ่มเริ่มชอบพูดถึงอะไรเขียนลงเลย
ฉี่เฉียงเฉียง
ทางเข้าอุทยาน
อันนั้นอันนั้นสวยนะ
หลงอยู่ข้างหลังคนเดียว นี่ ยังไงวะเนี่ย
หัวทิ้งนี่แล้ว
โดนโดนทิ้งไปแล้ว
เดินไป ฝนลงยิ้มยิ้ม
还前面点的，还这个还这个。
是了，这才像话嘛。
下一个，下一个。
ด้านนี้หน่อยครับด้านนี้หน่อยตั้งมานะ
ได้我们四个照张。好吧。
ถ่ายไปแล้วดิ
กำลังรอจะเข้า อุทยาน
นะเข้าตรงไหนอ่ะ หนาวอ่ะ
เอาบัตรหนึ่ง บัตรหนึ่งครับ
เชิญนะครับเชิญนะครับ
สองเจ็ดห้า
หนึ่งสอง อ่ะเห็นไหมพอนับแล้วพร้อมเลย ตรงนี้มองไม่เห็นโอเค เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ
สันหน้ามาหากล้องหน่อยนะครับ
โอเค
สอง
กดมองกล้องนิดนึงนะครับ อุ้ย อุ้ย
น้อยจังเลย
หนึ่งสองส เดี๋ยวอันนี้ไกลหน่อย
หนึ่งสอง
อันนี้ถ่ายเป็นเครื่องนะครับ
สำหรับถ่ายไกลอย่างเดียว
ไกลเงินหนึ่ง
สถานที่ถ่ายทำเรื่องอวตาร โอ้ แงนเลย
ไม่รู้จะส่องไปไหนถูกเลยวะ หมดแล้ว แก้ว
แก้วเนี่ยนะ ไม่ได้เลย ถ่ายยัง
ดูดูยังหนึ่งเรื่องอวตาร
ไม่เลย
สุดยอด สุดยอดเลยที่ที่เขาทำมาให้ดูอ่ะ
สวยเลยฮะ
ลิฟต์แก้วสูงสามร้อยยี่สิบเมตร
เขาสวยอยู่ให้แน่เลยเนี่ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะให้ลิฟต์แก้วขึ้นยังไงวะนะ เนี่ยนะกล้าสร้างนะ กล้าได้เงินนะเขาสร้างเขาได้เงินเลยไม่สร้างเขาไม่ได้เงิน เออถ่ายเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายเห็นหมดเลย เขาสวยจริงนะเนี่ยนะ ยอมรับว่าสวย โอ้โห สร้างสร้าง เนี่ยเดี๋ยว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 เราเดินสร้าง
ฟังนิดนึงรับฟังสมหวังนิดนึง我不知道
อ่าบ้านหนึ่งครับบ้านหนึ่ง
我要讲解，好吧？我要讲解，我要讲解。โอเคตอนนี้นะบอกกับสมหวังฟังสมหวังนิดนึง
หมอกมันมีหมอก
ท่านอยากซื้อลูกผมเข้าใจเลยตามประสบการณ์ของสมหวังที่ดูได้ภูเขาจุดนี้เท่านั้นนะครับ
ด้วย
ขึ้นไปขึ้นบนอาจจะมองไม่เห็นนะครับตามประสบการณ์ของสมหวังนะ
อ๋อเพราะฉะนั้น
ท่านใดจะถ่ายรูป
ถ่ายสวยๆ
ถ่ายเลยตอนนี้เลยนะครับผมนะฮะขึ้นไปเดี๋ยวจะเจอหมอกอย่างเดียว อะไรอันนี้สองไม่ชัวร์แต่ตามประสบการณ์นะสมหวังก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับผมนะฮะ
จะถ่ายเปล่าถ่ายหันมา เร็วแล้วถ่าย
ท่านใดจะถ่ายรูปเอาเวลาถ่ายรูปไม่เห็นแต่ตอนนี้มองเห็นแล้วก็จับตอนนี้หมดเลยนะครับ เอารูปหมูไหม หรือว่าอย่างไง ตอนนี้ก็อย่างนี้นะขึ้นบนจะยิ่งไม่เห็น น้ำสงกรานต์นะน้ำสงกรานต์ ว่า
โย
ประกันว่าอย่างไง อ่าเขาบอกว่ามาถ่ายรูปหมูกันหน่อยนะครับถ่ายรูปหมูกันหน่อยบอสตอนนี้มองเห็นมาถ่ายรูปหมูกัน
อาลูกหมูอ่ะ
เอาไปยื่นนนไป
หน่อยนะครับ อ่าเวลาจะถ่ายรูปหมู่มาทางนี้เลยจัดคิวให้ อ่าฟังนิดนึงนะครับบอกฟังนิดนึงมาถ่ายรูปหมู่กันหน่อยเรียนที่นี่นะครับอ่าข้างหลังเป็นฉากภูเขาครับ
ปลาหมาปีกครับ ปลา
มาทางนี้มาทางนี้เฮ้ยเฮียเฮีย
ทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ทางโน้นไม่ใช่ที่โน้นครับ
สองมัดเลยครับ
เข้ามาเข้ามานี่ที่นู้นไม่ได้วิวครับ
เหรอ
ที่นู้นไม่ได้วิวครับ
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้กรุ๊ปเราวะ อาจจะเล็กอยู่ง่ายเลยลูก
โอเค
อาครับจะถ่ายแล้วเนอะ
หนึ่ง
มาอยู่ฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
หนึ่งสองสามเอาแล้ว